สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมอ้นเทรดเทพนะครับ วันนี้ก็มาต่อที่ EP 13 นะครับ ปั้นพอร์ตจาก 400 ไป 10,000 บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ออเดอร์นะครับ เริ่มต้นมาเปิดกราฟมาก็เจอออเดอร์เลยนะครับ ยังไม่ทันได้ตีแนวรับเลยนะ เดี๋ยวผมจะตีแนวรับให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะ ตีที่แท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตีปลายไส้นะครับ ปลายไส้แท่งสีแดงแล้วกันนะครับ ซึ่งแนวนี้นะครับค่อนข้างจะใช้ได้นะ เพราะมีแท่งเขียว confirm นะครับ เป็นแรงซื้อเข้ามาเยอะมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไม้นี้จะชนะหรือเปล่านะครับ ไม้แรกก็ชนะไปนะครับ ตามรูปแบบเลยนะครับ แนวรับนะครับ บวกกับ rejection นะครับ ก็มีแท่ง confirm อะไรเรียบร้อยนะสำหรับรูปแบบนี้ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับ ว่าออเดอร์นี้ทำไมผมถึงเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะขยายเลื่อนให้ดูก่อนนะครับ เลื่อนให้ดูมุมกว้างหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นแนวรับนะครับ แท่งสีเขียวเนี่ยที่เป็น price action นะครับ แล้วก็มีแท่งสีเขียวทิ้งไส้ยาวๆนะครับ ทิ้งไส้ยาวมากนะครับ ก็แสดงว่ามีแรงซื้อเยอะนะครับ แล้วก็มีแท่งเขียวแท่งหนึ่งนะครับ confirm ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น price action เหมือนกันนะครับ เขียวกลืนกินนะครับ ขึ้นมา แล้วพอกราฟเขาลงมา ที่ปลายไส้แท่งแดงนะครับ ปลายไส้แดงนะ ด้านล่างนะครับ แล้วก็มี reject นะครับ ผมก็เลยกดขึ้นนะครับ ตามรูปแบบเลยนะครับ ตามรูปแบบเลยนะ เพราะเรามั่นใจว่า แรงซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ดูจากไส้สีเขียวนะครับ เราคิดว่ามันน่าจะมีแรงซื้อเยอะ เราก็เลยกดขึ้นนะครับ ตามเทคนิคเลยนะครับ ไม้นี้ก็ชนะไปนะครับ ไม้แรกก็ชนะไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาหาต่อไม้ที่2นะครับ โดยรูปแบบนะครับ เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับ บวก rejection นะครับ แล้วก็มีเส้น EMA 5 นะครับ ก็คือเส้นสีขาวๆเนี่ยนะครับ ไว้ดูแนว ไว้ดูว่าเป็นเทรนนะครับ ขาเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะสำหรับคนที่ดูคลิปของผมบ่อยๆก็จะรู้นะครับ ว่าผมใช้เทคนิคนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็นะครับ การเทรดของผมเนี่ยก็จะเทรดเป็นแบบพอร์ตเต่านะครับ คือนะครับ ถ้าชนะ2ไม้ติดนะครับ ก็จะหยุดนะครับ แพ้2ไม้ติดก็จะหยุด ถ้าชนะสลับกับแพ้นะครับ ก็จะเทรดวันหนึ่งนะ ไม่เกินวันละ5ไม้นะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับ ก็เดินเงินเสมอกันนะ ไม่มีทบไม้ ไม่มีทบเงินนะครับ ไม่มี martingale ไม่มีคูณอะไรทั้งนั้นนะครับ เดินเงินเสมอกันนะครับ สมมุติวันนี้ผมเข้าไม้ละ100ใช่ไหมครับ ผมก็ถ้าผมเสียผมก็เข้าไม้ละ100เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการทบ แต่จะทบไปก็เมื่อต่อเมื่อนะครับ ทุนเราเยอะขึ้นนะครับ เราก็จะเพิ่มขนาดไม้ไปนะครับ เราก็จะเพิ่มขนาดไม้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าพอร์ตมันจะได้โตขึ้นไวๆนะครับ การเดินพอร์ตเต่าเนี่ย ช่วงแรกๆมันอาจจะดูเหมือนช้านะครับ แต่ถ้าทุนเราเยอะขึ้นนะครับ เงินในพอร์ตเราเยอะขึ้นนะครับ มันก็จะกระโดดเร็วนะครับ ช่วงแรกๆมันอาจจะดูช้าๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเงินเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะไปได้ไวขึ้นนะครับสำหรับการเทรดพอร์ตเต่านะครับ เทคนิคนี้ก็เหมาะกับมือใหม่นะครับ มือใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์นี้นะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ แนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่นะครับ แต่กดไม่ทันนะครับ ราคาไม่ดีด้วยนะครับ ราคาไม่ถึง EMA 5 ผมเลยไม่กดนะครับ ก็มาดูออเดอร์อื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจที่จะเปิดบัญชีเทรดกับ iqoption นะ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งนะครับ ได้ทั้งมือถือนะครับ ทั้ง โน้ตบุ๊กทั้ง PC นะครับ ติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนได้ง่ายๆนะครับ ก็กดลงทะเบียนแล้วก็ใช้อีเมลสมัครตั้งรหัสผ่านครับ ส่วนการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ใช้ บัตรประชาชนนะครับ รวมถึง สมุด book bank นะครับ ชื่อและบัญชีเนี่ยต้องเป็นบัญชีเดียวกันกับที่เราลงไว้กับ iqoption นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สำคัญนะครับ ต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะ ถึงจะสมัครได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีปัญหาในการ สมัครนะครับ หรือมีปัญหาในการเปิดบัญชีหรืออะไรเงี้ยก็ ส่งข้อความมาสอบถามผมได้นะครับ ก็แอดมาได้นะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนมีปัญหาข้อสงสัยในการเทรดนะครับ ในการเข้าออเดอร์อะไรเงี้ย ก็สอบถามผมได้เหมือนกันนะ ไม่มีเงื่อนไขนะครับ สอบถามได้ฟรีนะครับ ก็ถ้าผมรู้อะไรเนี่ย ผมก็จะตอบให้แบบไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะ อยากให้เพื่อนๆแบบที่เป็นมือใหม่แล้วแบบยังไม่ค่อยเข้าใจกราฟนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาหาออเดอร์ก่อนนะครับ ออเดอร์ที่2นะ รอดูนะครับว่าเราจะได้ไหมนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดกราฟมาก็หาแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เทคนิคนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับ เราต้องดูแนวรับแนวต้านให้เป็นนะครับ แนวรับแนวต้านดูยังไงนะครับ ก็ดูที่จุดกลับตัวของกราฟนะครับ จากกราฟขึ้นๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันกลับตัวลงเมื่อไหร่ตรงนั้นนะคือแท่งแนวต้านนะครับ นะครับ ง่ายๆเลยแล้วเราก็ตีเส้นนะครับ ก็ดูแค่ว่า กราฟเนี่ยเขาจะเล่นกับเส้นที่เราตีหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเล่นกับเส้นที่เราตีอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้เข้าออเดอร์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าออเดอร์สวนเทรนนะครับ หรือว่าเข้าออเดอร์แบบตามเทรนนะครับ มันเข้าได้หมดนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะ อันนี้ผมก็ตีให้ดูนะครับ แนวต้านนะครับ เนี่ยตีจากแท่งแดงนะครับ ซ้ายมือเห็นไหมตีเนื้อตีไส้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้เขาเล่นไปแล้วนะ ก็เปลี่ยนกราฟเลยนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนกราฟไวหน่อยนะครับ อาจจะเปลี่ยนกราฟไวหน่อยนะ เพราะว่าบางทีจังหวะมันต้องเร็วหน่อยนะครับ บางทีจังหวะมันนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเทรดไม่ทันกดออเดอร์ไม่ทันนะ ก็อาจจะต้องไวหน่อยนะครับ ก็ถ้าดูตรงไหนไม่เข้าใจก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็วนหาออเดอร์ไปก่อนนะครับ วนหาออเดอร์ไปก่อนนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าชนะอีกไม้นึงเนี่ยก็คือจบงานนะครับ ก็คือจบงานนะครับ มารอดูนะครับว่าออเดอร์นี้จะได้ไหมนะครับ ออเดอร์ที่2นะครับ เรามารอดูกันนะครับ การเทรดแบบผมเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ indicator มากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชอบแบบไวๆก็อาจจะต้องใช้ indicator เข้ามาหลายๆตัวนะครับ เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ มีหลายเทคนิคมากๆนะครับ มีเป็นหลายร้อยหลายพันเทคนิคมากเลยนะครับ เราก็ดูที่มันเหมาะสมกับเราแล้วกันนะครับ แล้วเราก็เลือกดูนะครับ ตรงนี้ผมตีแนวรับไว้นะครับ ก็ตีเส้นกิจนะครับ เส้นสีเหลืองก็คือเส้นกิจนะครับ ที่จะมาช่วยเสริมแรงนะครับ เสริมแรงอันนี้ผมก็ตัดมาเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็มาดูนะออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์ที่2นะว่าเราจะชนะหรือเปล่านะว่าผมจะชนะไหมนะครับ รอเขาลงมาที่ปลายไส้ด้านล่างนะครับ ถึงจะกดขึ้นนะ รอดูนะครับ รอราคานะครับ รอราคาก่อนนะครับ ว่าเขาลงมาไหมนะครับ มี rejection นิดหน่อยนะครับ รอลงมาไหมนะครับ ผมกดเลยนะครับ ได้ราคาค่อนข้างดีนะครับ ได้ราคาค่อนข้างดีนะ ราคาค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ ว่าไม้ที่2เนี่ย ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ แนวรับนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ เพราะว่า นะครับ แท่งแดงลงมาค่อนข้างใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ผมมั่นใจหน่อยนะครับ ว่าแนวรับนี้มันส่งกราฟไปได้ไกลนะครับ ก็เลยกดขึ้นนะ ก็เลยกดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าไม้นี้จะชนะไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ไม้นี้ก็ชนะไปนะครับ ก็ตามรูปแบบเลยนะครับ ตามรูปแบบเลยนะ แนวรับนะครับ บวกกับ rejection เดี๋ยวผมแคปหน้าจอหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ตามรูปแบบก็คือเนี่ยตรงนี้นะครับ คือเป็นโซนแนวรับนะครับ มีแท่งสีเขียวกลืนกินนะครับ ผมก็ตีนะครับ ตีแนวอย่างนี้เลย ตีเนื้อตีไส้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มีแท่งสีแดงนะครับ ลงมานะครับ ทิ้งปลายไส้นะครับ ตรงแนวรับพอดีนะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่ามันจะมีแรงซื้ออยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับ และด้านล่างเนี่ย ผมก็จะตีเป็นเส้นกิจไว้ให้นะครับ มันก็มีเส้นกิจอยู่ด้านล่างอีกด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสริมความมั่นใจให้เรานะครับ เสริมความมั่นใจให้เรานะ พอกราฟเขาลงมาถึง ด้านล่างนะครับ ถึงปลายไส้เนี่ย ผมก็กดขึ้นเลยนะครับ กดขึ้นเลยนะครับ ก็ตามเทคนิคเลยนะครับ ตามรูปแบบเลย ถ้าราคามันได้นะครับ เราก็ต้องกดนะครับ มันจะแพ้ มันจะชนะก็ปล่อยมันไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้างกับห่างกับ EMA 5 ด้วยนะครับ ก็เลยค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยเขาจะวิ่งไปหาเส้น EMA 5 นะครับ ถ้ามันห่างกันมากเนี่ย เขาจะวิ่งขึ้นไปหา EMA 5 แต่ถ้ามันใกล้จาก EMA 5 ใกล้กันเกินไปเนี่ย EMA 5 เขาก็จะกลับจะผลักกราฟมันให้มันออกมานะครับ เส้น EMA 5 มันจะมีทั้งดูดกราฟเข้าไปหา แล้วก็ผลักกราฟออกมานะครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ เปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดู เดี๋ยวผมก็จะหาแนวรับให้ดูแล้วกันนะครับ แนวรับในคู่อื่นแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ชนะไปแล้วนะ 2 ไม้ติดก็คือจบงานนะครับ ก็คือจบงานนะครับ แต่ผมจะมาอธิบายนะครับ แนวรับตีแนวรับให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจนะ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับได้เหมือนกันนะครับ แต่เขาทะลุลงมาแล้วนะครับ เขาน่าจะลงมาเล่นกับแนวด้านล่างนะครับ แนวด้านล่างก็คือแนวซ้ายมือสุดนะครับ แท่งสีเขียวที่กลืนกินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูหลายๆแนวหน่อยนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับ แนวรับแนวต้านก็คือตรงจุดที่กราฟกลับตัวนั่นเองนะครับ ถ้ากราฟกลับตัวตรงไหนนะครับ ก็คือตรงนั้นนะคือแนวรับแนวต้าน แล้วเราก็แค่ตีเส้นเข้าไปนะครับ ถ้ากราฟเขาเล่นกับเส้นที่เราตีก็คือเรามีโอกาสเข้าออเดอร์นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ง่ายๆนะ เพราะแนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะมีแนวย่อยนะครับ แนวหลักนะ เราไม่รู้หรอกครับว่ากราฟมันจะเล่นที่แนวไหนนะ ว่ามันจะเล่นที่แนวย่อยหรือแนวหลักนะครับ เราต้องลองตีดูก่อนนะ เราต้องลองตีดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรารอเล่นที่แนวหลักเลยจริงๆอ่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลานานนะ อย่างเงี้ยเขาลงมาเล่นที่แนวรับ ย่อยอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันแนวค่อนข้างห่างนะ ก็ไม่น่ากดเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเทรดแบบแนวรับแนวต้านบวก rejection นะครับ ไม่มีอะไรยากนะ ไม่มีอะไรยาก แต่มันต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ แล้วก็ ต้องอาศัยการ ดูนะครับ แล้วก็การดูประสบการณ์อะไรเงี้ยนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเทคนิคนี้ก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับ กดติดตามช่องผมไว้นะ ผมก็จะมาลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทคนิคนี้นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ บางคนอาจชอบเทคนิคแบบว่าที่ใช้ EA เยอะๆ ไอ้ indicator เยอะๆ อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไวๆ อะไรเงี้ย เทรดแบบทบไม้ martingale อะไรเงี้ย แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าคนทุนเยอะๆเนี่ย ก็ทบไม้ martingale มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคนะ แต่บางทีเนี่ย การ martingale เยอะๆเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ย martingale ไป7ไม้8ไม้เนี่ยก็เป็นจำนวนเงินหลายบาทนะ ต้องมีเงินเยอะนะครับ แล้วการ martingale เนี่ยไม่ได้การันตีว่าเราจะชนะด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามีเทคนิคร่วมด้วยนะครับ รู้หลักด้วยนะ แล้วเรา martingale ด้วยบางทีมันก็อาจจะทำให้เราชนะได้ไม้ไวขึ้นนะครับ ไม่ต้องทบไม้เยอะนะครับ ก็ลองฝึกฝนกันดูแล้วกันนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่าไม่มีเทคนิคไหนที่มันจะ 100% นะครับ ก็อยู่ที่ว่าการปรับตัวนะครับ แล้วก็ เอาไปใช้แบบรูปแบบไหนนะครับ เราก็มาแนะแนวทางให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ